หากย้อนชีวิต เรื่องราวที่ผ่านมา ต้องเจอกับปัญหา มากมาย ต้องทนทุกข์ ท้อแท้กับโชคชะตา อ่อนล้าชีวิตแทบพังทลาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่ชอบอ่านหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จะเห็นได้ว่าประวัติศาสตร์ของโลกเรานั้นจะมีเรื่องของสงครามไม่หยุดหย่อนเป็นระยะระยะตามแต่ช่วงแต่ละสมัย หรือชอบดูหนังสงคราม สงครามที่ใกล้บ้านเราที่สุดแล้วก็มีระยะเวลาที่ยาวนานสร้างผลกระทบไปหลายจุดหลายแห่งในโลกนี้ ยืดเยื้อ ผลผลกระทบแน่นอนครับถึงประเทศไทย นั่นคือสงครามเวียดนามนั่นเอง สงครามเวียดนามนั้น ทำให้ผู้คนเวียดนามต้อง แยกกันจากครอบครัวพ่อไปทางแม่ไปทางลูกไปทางแต่กระสานซ่านเซนอพยพหนีตายแบบไร้จุดหมายครับ แขกรับเชิญของรายการของเราในวันนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่หนีสงครามมาจากเวียดนามนะครับเธอเป็นคนยวนที่มาอาศัยความปลอดภัยอยู่ที่เมืองไทยที่จังหวัดหนองคาย มาแบบไม่มีอะไรติดตัวมาเลยครับแต่วันนี้เธอก่อร่างสร้างตัวเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ที่ดังในหนองคายครับ ในขณะที่แผ่นดินเวียดนามกำลังลุกเป็นไฟจากภัยสงคราม แม่ถ้วนในตอนนั้นคือเด็กชาวเวียดนามตัวเล็กๆที่หนีมากับแม่เพียงสองคน และไปอยู่ที่ประเทศลาว แม่ยึดอาชีพคนงานก่อสร้างเลี้ยงสองปากท้องแต่สงครามได้ลุกลามมาถึงลาวในที่สุด เธอกับแม่ต้องหนีอีกครั้งหนึ่ง ข้ามลำโขงโดยมีจุดหมายอยู่ที่ประเทศไทย
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ถ้วนครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการมาสัมภาษณ์มาพูดคุย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แม่ถ้วนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า ย้อนกลับไปตอนที่อพยพหนีสงครามมาจากเวียดนามนี่เป็นยังไงฮะแม่ถ้วนมาจากเมืองอะไรครับ
แม่ถ้วนมาจากเมืองกวางบิน
โอ้ครับอยู่ทางตอนเหนือหรือเปล่าฮะ
ตอน ของเหนือค่ะทางเหนือ
ทางตอนเหนือ
ทางเหนือค่ะ
ของเวียดนาม
จากของเวียดนาม
มายังไงครับตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็มามาเรือ นี่มาเรือน้ำโขง
ตอนที่ตอนที่
แม่แม่แม่พามาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ก็ไม่รู้อะไรเลย
อ๋อคุณแม่ของแม่ถ้วนเนี่ยพาหนีมา
จ้ะจ้ะ
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
จำภาพตอนนั้นได้ไหมฮะเจ็ดขวบเนี่ย
ไม่จำไม่ได้แต่คุณแม่เล่าให้ฟัง มาจากเมืองลาวอยู่เมืองลาว
จากเวียดนามมาเข้าลาว
จ้าเข้าลาว
ครับ
อยู่เมืองลาวได้ห้าปี
อยู่ในลาวห้าปี
จ้าห้าปีพอสงคราม
อ่า
สงครามแม่ก็พามาหนองคาย
อืมครับ
มาเพิ่งร้อนหนองคาย มาจากน้ำโขง ขี่เรือมา
ครับ
จ้างเรือของคนไทยมา แล้วมาจาก น้ำโขง ก็เข้าไปอยู่บ้านของคนไทยขออยู่ใต้ถุน
ที่อยู่ใหม่ในเมืองไทยของสองแม่ลูกคือใต้ถุนบ้านของชาวบ้านในจังหวัดหนองคาย ถึงแม้จะไม่ช่วยกันฝนสาดหรือลมหนาวแต่ก็สงบร่มเย็นกว่าบ้านที่มีสงครามประทุอยู่ภายนอก สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ หาอาชีพเพื่อความอยู่รอดต่อไป
ก็ทีนี้ตอนนี้ตอนก็ไปขออยู่ที่บ้านเขา ว่างๆแหละค่ะขอไปเสาเขา
ครับ
เขาก็สงสารเขาก็ให้เสา
อยู่กันสองแม่ลูกนะฮะ
ก็มีคนเยอะอยู่อยู่ด้วยกัน
อ๋อ คนที่อพยพมาด้วย
ประมาณ จ้ามาด้วย
ครับ
พี่น้องพี่น้องแล้วก็ญาติญาติมาอยู่ด้วยกัน แล้วตอนนั้นอยู่ได้พักหนึ่ง ก็เลย ขอพี่พวกไปหาซื้อปิบนะตักน้ำขาย
หาบน้ำขาย
หาบน้ำขายหาบน้ำจากน้ำโขงขึ้นมาขายค่ะ
หาบน้ำจาก น้ำโขงเนี่ยแม่น้ำโขง
ค่ะ
เอามาขายราคาปิ๊บเท่าไหร่ครับ
ขาย หาบละสลึง
หนึ่งสลึง
สมัยก่อนสมัยก่อนก็ใส่สลึง
เราหาบนี่เป็นคานด้วยฮะ
ใช่ใช่สองข้าง
สองข้างมานี่
สองข้างค่ะ
อย่างนี้เลยนะ
สองข้างแล้ว หาบ
หัวท้าย
จ้าหัวท้าย
ก็ได้เที่ยวละห้าสิบสตางค์
สลึงหาบสลึง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ปิ๊บละสลึง
ไม่ไม่หาบละสลึงค่ะหาบสลึง
หาบละ ครับหาบวันหนึ่งนี่กันได้ตังค์สักเท่าไหร่ครับ
ได้วันหนึ่งก็ได้ สี่ห้าบาท
อ่า
สี่หาบบาท ก็ได้ยี่สิบหาบทั้งสองแม่ลูก
ครับ
แม่ลูกหาบไปน้ำโขงขึ้นมาแม่ก็หาบไปส่งเขา
อ่า
บ้านละสองหาบสามหาบแค่นี้
สภาพความเป็นอยู่เป็นไงฮะเรานอน อยู่ใต้ถุน
นอนใต้ถุนค่ะตอนใต้ถุนแต่ตอนมานี่ไม่มีอะไรเลยไม่ไม่ได้ออกมาเพราะว่าสงครามปืนมันจุง
กับ ผู้ที่อพยพ
มันมันยิงยิงอย่างนี้แล้วกับแม่ก็จุงลุกไปเลยเสื้อผ้าก็ไม่ได้เอาไป
มาตัวเปล่า
มาตัวเปล่า
ไม่มีสมบัติไม่มีหมอนอะไรติดมาเลย
ไม่มีอะไร มีเงินได้เท่าไหร่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกิบ
เจ็ดร้อยกีบ
จ้าเจ็ดร้อยกิบ